ในการเริ่มฝึกส่วนใหญ่เริ่มที่สีดำก่อน นี่ก็คือสีดำนะครับ เนื้อสีก็จะประมาณนี้ พอเราเริ่มจากสีดำได้แล้วนะครับ เราก็ เวลาเราจะไปสักสี ส่วนใหญ่เราก็จะกลัว กลัวเพราะว่า กลัวว่ามันจะไม่ติด กลัวเพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเนี่ย เราก็จะไม่กลัว อ่ะ ก่อนอื่นดูก่อนเลยว่า มันก็เป็น อ่า เป็นหมึกเหมือนกันนะครับ มีลักษณะเป็นน้ำ แต่ว่าถ้าดูให้ดีๆเนี่ย สีดำจะมีสีดำของไดนามิกนะครับ จะมี เรียกว่าแบบมันไม่ได้ดูมันไม่ได้ดูหนืดนะครับ มันดูแบบใสๆแบบเนื้อสีไม่เยอะเห็นไหมครับ ตรงที่มัน ไหลออกมาแล้วเนี่ย มันแห้งไปเลยนะครับ เพราะว่า เนื้อสีมันไม่ได้มีแป้งเยอะเหมือนพวกสีอื่นๆนะครับ สีต่างๆ อันนี้คือความแตกต่างของมัน ที่มันต่างกันนะครับ ต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลย สีดำจะเนื้อสีน้อย เนื้อแป้งนะครับ น้อย แห้งเลย ส่วนอื่นๆนะครับ เห็นไหมไหลแล้วยัง นี่คือเนื้อสี เป็นแบบแป้งๆนะครับ ซึ่งแต่ละสีก็แต่ละยี่ห้อ แต่ละสีก็มีความหนืด ที่ไม่เท่ากันนะ ที่เรารู้สึกว่าสีดำสักติดง่าย เพราะว่า ความหนืดมันน้อยนะครับ เวลาที่เข็มดันลงไปในผิวเนี่ย มันก็เลยดันเข้าง่ายกว่า สีอื่นๆ นี่ครับ มันไม่ได้หนัก มันก็เลยสามารถซึมผ่านกระดาษได้เยอะกว่าสีอื่นๆ ทำให้สักเข้าไปในผิวเนี่ยง่าย ในเรื่องความแตกต่างที่เราสามารถเห็นได้ชัดนะครับ ก็มีแค่นี้เลย แค่ถ้าเราจะสักสีก็คือเราเปลี่ยนจากหมึกสีดำเป็นสีเฉยๆเลยครับ มันก็คือหมึกเหมือนกัน ใช้เข็มแทงเข้าไปเหมือนกันนะครับ ในงานสักสีเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนนะครับที่แล้วก็รายละเอียดที่มากกว่างานสักสีดำ แต่ก่อนอื่นเลย อันที่เราคิดว่าเราสักสีไม่ติดเนี่ย แต่เรารู้สึกว่าเราสักสีดำติดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ อันดับแรกคือ เวลามันเป็นสีเนี่ย เราอาจจะเห็นมันด่าง เพราะว่าสีเนี่ยมันต้องอัดให้เต็มถูกไหมครับ เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทำไมมันไม่ค่อยติด แต่ความจริงเราต้องมาพิจารณาที่การสักสีดำของเราก่อนนะครับว่าเราสักติดแล้วหรือยัง เนียนหรือยัง มันเนียนหรือยังนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะเราก็ยังสักสีดำไม่เนียนนะครับ แล้วเราก็ไปสักสี แล้วก็โอ๊ยสีสักยากจัง แล้วก็สักไม่เนียน ทำไมสักสีดำแบบเนียนกว่า อ๋อเปล่านะครับ สีดำก็ยังไม่เนียนนะครับ แต่เราคิดไปเองว่ามันเนียน ฉะนั้น เพราะว่าการสักครับมันเหมือนกัน แต่ว่าสีดำมันอาจจะพอแบบดูเหมือนเงาอะไรไปได้นะครับ แต่ความจริงคือมันไม่เนียน ฉะนั้นเราต้องฝึกสีดำให้โคตรเนียนก่อนเลยนะครับ ให้ให้เนียนอ่ะ คำว่าเนียนคือแบบเท่ากันสม่ำเสมอนะครับ อืม เพราะถ้าเรายังสักสีดำไม่เนียนเนี่ย เราไปสักสีอะไรมันก็ไม่เนียนนะครับ มันแค่เห็นได้ชัดเฉยๆว่าเรายังสักไม่เนียน ยังสักไม่เต็ม ยังสักไม่สม่ำเสมอ การสักสีดำเราก็จะเริ่มเอาแบบเบสิกทั่วไปเราก็จะเดินเส้นนะครับ แล้วก็ถมดำหรือทำเงาไปก็จบถูกไหม แต่งานสีเนี่ยหนึ่งคือเราจะต้องเดินเส้น เดินเส้นเสร็จทำสีดำก่อนนะครับ เก็บสีดำทำเงาให้เรียบร้อยแล้วถึงจะลงสี งานสีก็เลยจะใช้เวลามากกว่าการสักสีดำ สีแต่ละสีแต่ละยี่ห้อมีความหนืดไม่เท่ากัน ทำให้การสักสีแต่ละสีเนี่ยมีความยากง่ายไม่เท่ากันนะครับ ในการที่จะทำให้มันสักง่ายขึ้น ก็คือการใส่น้ำยามิกลงไปนะครับ ทีละหยดพอเพื่อทำให้สีเนี่ยมันหนืดน้อยลง จะทำให้เราดันเข็มลงไปแล้วสีติดได้ง่ายขึ้นครับ วิธีแก้วิธีที่หนึ่ง นี้หน้าตาน้ำยามิกนะครับ หรือน้ำเกลือหรือน้ำเปล่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แค่เราต้องการให้สีเนี่ยมันหนืดน้อยลงนะครับ จะได้สักได้ง่ายขึ้น เพราะสีแต่ละสีมีความหนืดไม่เท่ากัน สิ่งที่สีที่เราเห็นบ่อยๆ ที่รู้สึกว่ามันสักติดยากนะครับ ก็จะเป็นพวกสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินม่วง ที่รู้สึกว่าติดค่อนข้างยากครับ น้ำเงินม่วงน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับ ติดยาก วิธีแก้บอกไปแล้วนะครับว่าทำให้มัน หนืดน้อยลงนะครับ หรือ วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ การผสมสีขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ให้เป็นอีกเฉดหนึ่งเช่นแบบ เรารู้สึกว่าสีฟ้านี้ติดยากใช่ไหมครับ เราอาจจะเอาฟ้านี้เป็นเบสหลักแล้ว ผสมสีอื่นที่มันไม่หนืดมากนะครับ เข้าไป ให้มันยังเป็นเฉดฟ้าอยู่ เช่นเอาน้ำเงินผสมขาวนะครับ หรือเอาน้ำเงิน อื่นเข้าไปผสม อีก อันนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะมิกยังไงนะ หรือถ้าสีน้ำตาลอาจจะใช้สีแดงผสมกับสีดำก็ได้นะครับ ก็ สักง่ายขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าสีแดงติดค่อนข้างง่ายนะครับ ดำก็ติดง่าย เอามาผสมเป็นสีน้ำตาลก็สักง่ายเลย นี่นะครับ ประมาณนี้ คือการทำแบบนี้นะครับ นี่สีน้ำตาล กับเราใช้สี แดง ดำนะครับ ก็ ต้องหัดผสม ให้ได้เฉดที่ต้องการนะ โอ้มันอาจจะหยดเยอะเกินไป เอาเป็นว่าสมมุติว่ามันเป็นน้ำตาลนะครับ เห็นไหม มันเหลวกว่า เพราะสีดำมันเหลว ความหนืดมันก็เลยจะน้อยกว่านะครับ มันก็จะสักติดง่ายกว่า แต่ในความจริง สีดำนิดเดียวนะครับ มันก็จะเป็นสีน้ำตาล นิดแบบนิดเดียวเลยนะ ข้อต่อไปคือ สีมันสามารถผสมกันได้ ทุกที่นะครับ ตั้งแต่ การหยดลงไปในฝาหรือสักไปบนผิวแล้วมันก็ กลืนกันเข้ากันได้นะ ฉะนั้นเราต้อง ระวังการสัก สีที่มันตัดกันมากๆนะครับ ก็ควรจะทำสีดำให้เสร็จก่อน ถ้าเรา สักสีดำลงไปทีหลังเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหม่นๆไป เพราะว่ามันทับซ้อนกัน ควรจะแนะนำว่า ให้สักสีเข้มก่อน แล้วค่อยสักสีอ่อน ต่อไปก็คือสีที่ มองเห็นได้ยากนะครับ หรือว่าขึ้นช้า หมายถึงว่า เวลาที่เราสักไปเนี่ย มันจะมีเลือดซึมๆออกมานะครับ เพราะว่า เรามีเลือดเนาะ สักผิวคนจริง เลือดมันสีแดง ผิวคนไทยสีโทน เหลืองๆนะครับ เลือดสีแดง พอเลือดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราสักสีที่อ่อนกว่าสีแดง แปลว่าสีแดงที่ขึ้นมาบนผิวมันก็จะทับ สีที่เราสักลงไปอยู่ ทำให้เรารู้สึกมองรู้สึกว่า เอ๊ะ มันติดหรือยัง นะครับ มันติดหรือยัง มันแค่มองยากเฉยๆนะครับ คือเราสักสี สมมติเราสักสีเหลืองลงไปเนี่ย แล้วผิวเราก็เหลืองอีก มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ แค่ผิวสีเหลืองก็ไม่รู้ว่ามันติดแล้วหรือยังนะครับ เลือดดันขึ้นมา ขึ้นมาบังอีก วิธีก็คือ เราต้องมั่นใจก่อนว่าเราสักตรงนั้นติดแล้ว และไอ้ตรงที่เลือดขึ้นมาบัง แสดงว่าเราสักแล้ว ฉะนั้นเราต้องสักเป็นที่ๆไปนะครับ สัก ตรงนี้ให้มันติดให้เสร็จก่อน แล้วค่อยๆขยับ ให้มันติดให้เต็มนะครับ อย่า วนไปทั่ว วนไปทั่วยังไงก็ติดไม่เต็มนะครับ ยากเลย กลายเป็นว่าเลือดขึ้นมาเต็มนี่เลย แล้วไม่รู้ว่ามันติดเต็มหมดแล้วหรือยังนะครับ อย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบกระดำกระด่างนะ ต้องทำงานให้ เรียบร้อย ค่อยๆขยับไปว่ามั่นใจว่าตรงนี้ติดแล้วและไม่กลับมาซ้ำอีก ผิวก็จะไม่ไหม้ในการสักสีอ่อนๆ เช่นสีเหลือง สีขาว แบบนี้นะครับ ข้อต่อมาก็คือเราต้องเช็ด ดูนะครับ ว่ามันติดแล้ว ถ้าทำไปวูบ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 เช็ดทีเดียวปืด ต้องกลับมาซ้ำอยู่ดีนะครับ ต้องเช็ดดู ว่าสีติดแล้ว ต้องดูต้องเช็คต้องเช็ด ให้มั่นใจคือ จะทำให้เรามองงานได้แบบดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหมึกมาเลอะ เราก็จะรู้ว่าโอเคสีติดแล้ว ฉะนั้นต้องเช็ดดู อย่าลืมว่างานสีควรจะวางแผนให้ดี ถ้าเล็กๆเนี่ยมันเสร็จแน่นอนอยู่แล้ว มันน่าจะเสร็จ แต่ถ้าเริ่มใหญ่เนี่ย เดินเส้นแล้ว ถมดำลงเงาแล้วก็ก็ระบมแล้วนะครับ สีก็ควรจะแบ่งไปอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นงานใหญ่ จะได้ไม่ระบมมากนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ทำงานแบบใจเย็นๆสบายๆ ค่อยๆลงสีไปให้มันเต็มให้มันเนียน โอเค สรุป เห็นแล้วว่ามันก็คือหมึกเหมือนกัน แค่เปลี่ยนสี เอง แค่นั้นเลย